ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หอประวัติและพิพิธภัณฑ์ ดร.ไสว สุทธิพิทักษ์ หอประวัติและพิพิธภัณฑ์ ดร.ไสว สุทธิพิทักษ์ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เชิดชูเกียรติ ดร.ไสว สุทธิพิทักษ์ หนึ่งในผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตที่ล่วงลับไปแล้ว ที่นี่นอกจากจะเป็นศูนย์รวมเรื่องราวชีวิตของดร.ไสว และความเป็นมาของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้ว ยังได้สอดแทรกความรู้เกี่ยวกับจังหวัดนครศรีธรรมราช ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่า ตลอดจนประเพณีที่สำคัญสำคัญในรูปแบบสื่อผสม ทั้งวัสดุ ภาพ เอกสาร และสื่ออิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ โครงสร้างของหอประวัติและพิพิธภัณฑ์ ดร.ไสว สุทธิพิทักษ์ แบ่งการนำเสนอเป็น2ส่วน รวมทั้งสิ้น 14 ห้อง ส่วนแรกเป็นเรื่องราวชีวิตของดร.ไสวตั้งแต่เกิด เรียนหนังสือ สมรส ทำงานรับใช้ประเทศชาติ ลี้ภัยการเมือง และกลับสู่มาตุภูมิ ส่วนที่2เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อตั้งสถาบันการศึกษาร่วมกับอาจารย์สนั่นเกตุทัต ตั้งแต่ช่วงก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน และเรื่องราวอื่นๆดังต่อไปนี้ ห้องที่1 ชาติกำเนิด ห้องแรกที่ท่านจะได้ชมในหอประวัติและพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ คือการนำเสนอประวัติโดยย่อของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของดร.ไสว สุทธิพิทักษ์ มีการแสดงแผนภูมิสายตระกูล ภาพบุพการีและผู้อุปการะ โดดเด่นด้วยภาพวาดสีน้ำมันขนาดใหญ่ บอกเรื่องราวโดยรวมของดร.ไสว พร้อมกับจัดแสดงสิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์ของนครศรีธรรมราชไว้ควบคู่กัน ห้องที่2 ชีวิตวัยเด็ก ทุกท่านจะรู้จักกับชีวิตวัยเรียนของดร.ไสวกับกิจกรรมสำคัญ คือการขี่จักรยานทางไกลจากนครศรีธรรมราชถึงกรุงเทพ เลียบทางรถไฟผ่านจังหวัดต่างๆ ในห้องนี้จะแสดงจักรยานโบราณ จำลองห้องขายตั๋ว และรางรถไฟไว้ให้ชม ซึ่งทุกท่านสามารถเดินผ่านบนกระจกได้ ห้องที่ 3 ภูมิปัญญานครศรีธรรมราช ห้องนี้เป็นศูนย์รวมวัสดุภัณฑ์หลากหลายชนิดที่เป็นฝีมือของคนนครศรีธรรมราช นอกจากนี้ได้ประมวลความรู้เกี่ยวกับจังหวัดนครศรีธรรมราชในด้านต่างๆ รวมถึงประวัติชีวิตของดร.ไสว โดยจัดทำเป็นเว็บไซต์เพื่อให้ทุกท่านสืบค้นได้ตามอัธยาศัย ห้องที่ 4 ศึกษาต่อในกรุงเทพ ห้องนี้จัดแสดงภาพการเข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ โรงเรียนฝึกหัดครูพระนคร และมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ห้องที่ 5 ชีวิตสมรสและการรับใช้ชาติ ห้องนี้บอกเรื่องราวของครอบครัวที่อบอุ่นของดร.ไสว ภาพอาจารย์สนมเกตุทัต ภรรยาอันเป็นที่รักยิ่ง และภาพงานมงคลสมรสที่จัดขึ้นภายในตึกโดม ณ มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง โดยมีดร.ปรีดีพนมยงค์ ผู้ประสาทการมหาวิทยาลัย เป็นผู้สวมมงคลและประสาทพร ในส่วนของการรับใช้ชาติ จะแสดงภาพเมื่อครั้งดร.ไสวทำงานเป็นข้าราชการกรมบัญชีกลาง ก่อนจะสมัครรับใช้ชาติ ด้วยการเข้าร่วมเป็นเสรีไทย เป็นผู้แทนไทยในการประสานงานกับกองบัญชาการกองทัพพันธมิตร รวมถึงเอกสารการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช ภาพหมู่ของสมาชิกสภาแนวรัฐธรรมนูญ ภาพขณะดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกรัฐมนตรี สมัยพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ห้องที่ 6 9 ปีที่สิงคโปร์ บรรยากาศในห้องนี้เป็นการจำลองห้องพัก และเรื่องราวเมื่อครั้งที่ดร.ไสวลี้ภัยการเมืองจากประเทศไทย ไปพำนักอยู่ที่สิงคโปร์เป็นเวลา 9 ปี โดยไปทำงานเป็นนักเขียน นักแปล พ่อค้า นักธุรกิจ รวมทั้งทำหน้าที่เป็นมัคคทายกให้แก่วัดอานันต์เมตยาราม ซึ่งเป็นวัดไทยในสิงคโปร์อีกด้วย ห้องที่ 7 สู่มาตุภูมิ ภาพขนาดใหญ่ที่ทุกท่านจะได้เห็นในห้องนี้ คือภาพวันแรกของการเดินทางกลับสู่แผ่นดินแม่ ขณะถึงสนามบินดอนเมือง นอกจากนี้ยังมีภาพทุกคนในครอบครัวเมื่อวันไปไหว้พระแก้วมรกตที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันรุ่งขึ้น มีป้ายสำนักงานทนายความไสว สุทธิพิทักษ์แขวนอยู่กลางห้อง เพื่อย้อนรำลึกการเปิดสำนักงานทนายความ ควบคู่กับการประกอบธุรกิจขายสินค้า ภายใต้ชื่อ บริษัทจอห์นลิมเทรดดิ้งจำกัด มีภาพและเอกสารสำคัญต่างๆ ขณะที่ดร.ไสวเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยการค้า แสดงในห้องนี้ด้วย ห้องที่ 8 ก่อตั้งสถาบันการศึกษา สร้างนักธุรกิจเพื่อสร้างชาติ ห้องนี้เป็นส่วนที่2ของหอประวัติและพิพิธภัณฑ์ ด้านซ้ายเป็นภาพขนาดใหญ่ของอาจารย์สนั่นเกตุทัต ผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันการศึกษา ซึ่งมีอุดมการณ์เดียวกันกับดร.ไสว คือจะทำงานด้านการศึกษา เพื่อประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ ทุกท่านจะได้ทราบความเป็นมาและพัฒนาการของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเป็นโรงเรียน วิทยาลัย และมหาวิทยาลัย ห้องที่ 9 สู่ความสำเร็จ ดร.ไสว สุทธิพิทักษ์ เป็นผู้มีความเชื่อมั่นว่าการเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้น ห้องนี้แสดงภาพถ่ายของดร.ไสวในชุดครุยปริญญาเอก ซึ่งสำเร็จการศึกษาขณะมีอายุ 70 ปี ใต้ภาพเป็นวิทยานิพนธ์เรื่องเครื่องถม พร้อมทั้งจัดแสดงเครื่องถมชิ้นเอกไว้ด้วย ห้องที่ 10 ธุรกิจบัณฑิตวันนี้ ท่านจะได้ชมวิดีทัศน์เรื่องราวของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในปัจจุบัน พร้อมติดตั้งคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูลไว้หลายจุด ห้องที่ 11 งานอดิเรกและของสะสม จัดแสดงกล้องถ่ายรูปและผลงานภาพถ่าย ซึ่งเป็นงานอดิเรกที่โปรดปรานของดร.ไสว รวบรวมของที่ระลึกที่ได้รับจากสถาบันต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ มุมระเบียงห้องนี้มีหุ่นขี้ผึ้งดร.ไสว ในอิริยาบถนั่งบนเก้าอี้ จัดวางอยู่อย่างสง่างาม ห้องที่ 12 สนั่นพฤกษ์ ห้องนี้ทุกท่านจะได้สัมผัสบรรยากาศที่สดชื่นด้วยต้นไม้นานาชนิด แสดงภาพอาจารย์สนั่นเกตุทัตขณะอยู่กับต้นไม้และธรรมชาติอันร่มรื่น ที่ท่านลงมือปลูกด้วยตนเอง ตั้งแต่ยังเป็นต้นกล้า จนเติบใหญ่ให้ร่มเงาแก่ทุกคนที่มาเยือน ห้องที่ 13 รางวัลแห่งชีวิต พื้นที่ส่วนสุดท้ายในหอประวัติและพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ มีลักษณะเด่นของตู้กระจกกลางห้อง ภายในตู้มีแจกันดอกไม้พระราชทานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งได้พระราชทานเยี่ยมการป่วยของดร.ไสว เมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2537 มีภาพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต นอกจากนี้ยังจัดแสดงเข็มพระเกี้ยวทองคำ โล่รางวัลพระเกี้ยวทองคำ และภาพดร.ไสว ขณะรับพระราชทานรางวัลพระเกี้ยวทองคำ ในฐานะสถาบันการศึกษาที่ส่งเสริมการใช้ภาษาดีเด่น จบด้วยภาพรับเกียรติบัตรพ่อตัวอย่างแห่งชาติจากองคมนตรี ห้องที่ 14 บทสรุป เป็นภาพประติมากรรมนูนต่ำ เล่าเรื่องราวของดร.ไสว สุทธิพิทักษ์ และมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ซึ่งเป็นเสมือนตำนานที่เล่าขานกันอย่างไม่รู้จบ